คณะกรรมการขับเคลื่อนและผลักดันการปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมข้าราชการรัฐสภา เป็นคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นเพื่อดำเนินการตามยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนและผลักดันการปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมข้าราชการรัฐสภา โดยมีอำนาจหน้าที่คือ กำหนดแนวทางในการบูรณาการเพื่อขับเคลื่อนและผลักดันการปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมข้าราชการรัฐสภาให้บรรลุผลตามประมวลจริยธรรมและคำรับรองการปฏิบัติราชการ จัดทำแผนปฏิบัติการในการขับเคลื่อนและผลักดันการปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมข้าราชการรัฐสภา สนับสนุนและส่งเสริมให้ทุกสำนักดำเนินการตามแผนปฏิบัติการเพื่อการขับเคลื่อนและผลักดันการปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมข้าราชการรัฐสภาในแต่ละปีงบประมาณอย่างจริงจังและติดตามประเมินผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องและเป็นรูปธรรม จัดทำรายงานผลการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการพร้อมทั้งระบุปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะที่จะนำมาปรับในปีต่อไปเสนอเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเพื่อทราบ ผลงานของคณะกรรมการที่ผ่านมา เช่น ได้จัดทำแผนดำเนินงานตามยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนและผลักดันการปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมข้าราชการรัฐสภา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2558 ถึงปีพุทธศักราช 2562 และแผนปฏิบัติตามยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนและผลักดันการปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมข้าราชการรัฐสภา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2558 เสนอในการปรับปรุงสัดส่วนองค์ประกอบทางจริยธรรมในการประเมินผลการปฏิบัติราชการหรือ PMS เพื่อการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน การบรรจุ แต่งตั้ง ย้าย หรือโอนข้าราชการรัฐสภา แนวทางความร่วมมือในการดำเนินการเกี่ยวกับข้าราชการผู้ฝ่าฝืนประมวลจริยธรรมข้าราชการรัฐสภา และเข้าข่ายที่เป็นความผิดทางวินัยข้าราชการ จัดทำคู่มือกระบวนการให้คำแนะนำ ปรึกษา การรับเรื่องร้องเรียน และดำเนินการกรณีการฝ่าฝืนประมวลจริยธรรมข้าราชการรัฐสภา และจัดทำคู่มือการปฏิบัติตนตามมาตรฐานทางจริยธรรม จัดทำคู่มือแนวทางการพัฒนาข้าราชการผู้ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมข้าราชการรัฐสภา คณะกรรมการได้กำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการคัดเลือกผู้มีคุณธรรมและจริยธรรมและปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมข้าราชการรัฐสภาดีเด่นของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร คณะกรรมการได้จัดรณรงค์ส่งเสริมเผยแพร่และประชาสัมพันธ์มาตรฐานทางจริยธรรมของข้าราชการรัฐสภาและประมวลจริยธรรมข้าราชการรัฐสภาเช่น จัดกิจกรรมสัปดาห์คุณธรรมและจริยธรรมร่วมกับสัปดาห์แห่งการเรียนรู้และจัดกิจกรรมทางด้านคุณธรรมและการส่งเสริมการปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมข้าราชการรัฐสภาร่วมกับเครือข่าย คณะกรรมการได้สนับสนุนและส่งเสริมการปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมข้าราชการรัฐสภาแก่ข้าราชการพนักงานราชการและลูกจ้างของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรประจำปีงบประมาณ 2558 อาทิ ด้านคุณธรรมและจริยธรรม โครงการพัฒนาบุคลากรทางด้านคุณธรรมจริยธรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร โครงการบรรยายธรรมสำหรับบุคลากรของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร เนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา คือวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา และจัดให้มีการฟังธรรมของผู้นับถือศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ โครงการธรรมศึกษาสำหรับข้าราชการสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งได้แก่ การส่งเสริมและสนับสนุนให้ข้าราชการมีความรู้ ความเข้าใจหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา และศึกษาดูงานทางด้านโบราณสถาน โบราณวัตถุทางพระพุทธศาสนา โครงการอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ครบ 87 พรรษา 5 ธันวาคม 2558 โครงการส่งเสริมคนดีด้วยการรักษาศีลห้า ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีของบุคลากร กาย จิต ดุลยภาพชีวิต ด้านค่านิยมองค์กร โครงการรณรงค์ส่งเสริมค่านิยมองค์กร ตามประมวลจริยธรรมข้าราชการรัฐสภา ด้านการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ทั้งนี้ คณะกรรมการขับเคลื่อนและผลักดันการปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมข้าราชการรัฐสภา ตั้งใจมุ่งมั่นที่ขับเคลื่อนและผลักดันงานด้านการส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรม ให้เป็นรูปธรรม และต้องขอความร่วมมือร่วมใจจากข้าราชการ พนักงานราชการ และลูกจ้างของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร จับมือคล้องแขนเดินไปด้วยกัน เพื่อความเจริญรุ่งเรือง และศักดิ์ศรีขององค์กรรัฐสภา